ขายออกซื่อๆ นี่แหละ
หยัง
สี่ตัวนี่ขายเพิ่น 18,000
เท่าไหร่ นี่
กินนมกันอยู่นี่ครับ
แม่ลูก โคมแดงกับโคมดำ เท่าไหร่ก่อ ปล่อยเท่าไหร่ก่อ
ปล่อยไป 18,000
18,000
เพิ่นขายแล้วครับ ตัวไหนครับ
ถืกโคมละ 9,000 ห่วย แม่นบ่ โคมละ 9,000 อันนั้นเท่าไหร่ซั่นน่ะ ขายไปไหนล่ะตัวนี้
21,500 ครับ
โอ้ย 24,500
24,500 โอ้ย สมชื่อว่าห้อยเนาะเจ้านี่ <laughs> ว่าแต่บังพุ่มเลยเด้อ
ตู้เนี่ยมันกดกันเพ้อตู้ตุ้ยนั่น
เบิ่ง 24,500 เบิ่งงัว 24,500 เฮาไปหยังล่ะห้อย เอาเข้าขุนเนาะ ครับ สายขุนครับพี่น้อง
สุดแล้วก็ตักเข้า
ไปจะเฝ้าไปนั่นไอ้สิทธิ์จะเฝ้าไปศาลมันยังอีกอยู่
สูงที่ 140 กว่าครับพี่น้อง 24,500
ไปแต่งไม้สิทธิ์ที่นี่
สีดี โครงสร้างดีครับ อ่ะ แดงแดงๆ ขาวๆ นี่ แม่ดำลูกแดงๆ ขาวๆ อันนี้แม่ลูก ลูกตัวผู้ โคมละ 8,500 ว่าซั่น โอ้ย แม่นบ่ ให้เท่าใดล่ะป๋าน้อยๆ นี่
2,000 ตัวนึงก็ 3,500
2,000 กับ 3,500 โอ้ แน่นอนขนาดป๋า ราคาปัจจุบันเนาะป๋าเนาะ ครับ สองโคม 17,000 ครับพี่น้อง โอ้ย ผมละอุกเอ้า ราคางัวพี่น้อง
มันก็ตากับน้องตัว 7,500 ตามน้องหลาย
อันนี้งัวผู้ครับ งัวผู้ แม่ลูก โอ้ย บรรยากาศบ่เป็นตะเลาะครับ มื้อนี้ ผมก็พลาดอย่างแฮงเลย ผมบ่ได้ใส่เกิบบูทคือในห้อยเขาเจ้า ห้อยเขาเจ้าละ
บูทกับบูทขาดดอกห้อย
เออ ก็ยังไคกว่าบ่บูทอยู่ครับ <laughs> ผมละใส่เกิบแตะมาละย่างยากครับพี่น้อง บรรยากาศวันเสาร์ที่ 24 ครับพี่น้อง 24 พฤษภาคม 2568 ปลายเดือนพฤษภาแล้วพี่น้อง สถานการณ์เป็นจั่งใด ถามห้อยชัยกันนะ หมานบ่ห้อยชัย
ส่งสิขาดทุน
ส่งสิขาดทุน
ขาดแล้วก็เจ้าให้
เขามาให้
ตัวนี้ขาย 15
ปล่อยแล้วบ่
ขายตัวน้อย
เบิ่งงัวราคา15ครับราคาสนาม
ยังตัวใหญ่ตัวใหญ่ผู้หนึงให้21ผู้หนึงให้22
ผมสูงสิเกือบ104อยู่เดิพี่น้อง137 38 135 บวกครับ
ได้แล้ว ตัวใหญ่สี่กว่า
ตัวใหญ่นี่ เป็นพ่อพันธุ์ได้บ่ตัวนี้
เป็นได้ครับ
ขุนก็ได้เนาะ
งัวเขาสวมเทียมเลยงัว
ครับงวดลูกหลอดมา พ่อพันธุ์ก็ได้
แต่ว่าบ่ได้เอาใบน้ำเขาลืมเอาใบ
เขาขุนครับพี่น้องโครงสร้างแบบนี้ สีดี
ติดโบดดีดี
สูง140กว่า เท่าไรก็ตัวนี้
ตัวนี้เอิ้น23,500
23,500ต่อได้นะครับเนาะ
ต่อได้อยู่หันบ่หลาย
ครับจักหน่อย นี่พี่น้อง สายขุนครับสายขุนเจ๋วเจ๋วครับ
บ่ได้ให้เลยเราบ่มาใกล้
ตัวนั้น15ครับพี่น้อง
ขายเงิน 15
ลำตัวยาวอันละ อ่ะเบอร์โทรไว้นะครับ
090
090
3571
3571
962
962
ซื้อแพงเลยงวดสุดนี่
ครับห้อยชัยมงคล
บืนซื้อมามันจะขาดทุนเลย
บืนซื้อ
เพิ่นว่าจะบืนหลายจะบืนหลายบัดคือสิได้เล่ม
มักงัวผู ครับ
มันบ่มีตัวซื้องัวแม่แห้งอ่อนแห้ง
ครับ งัวแม่งัวเลี้ยงแห่ง
ตัวซ้ำนี่ตัวหมื่นถอย8
ไปยาก
9,000หมื่นเอ็ด
ครับแม่นอยู่ผมถามมาวางหัน
หมื่นก็ 4 5,000นี่
ครับ
ครับผม
ซื้อขายยากงัวแม่งัวเลี้ยง ไปแน่แต่งัวผู เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยชัยมันไปตัวหนึงแล้วครับฝนแห้งบ่
แห้งครับมาหลอดพื้น
แห้ง
ตกแต่6
<laughs>
ทุ่มหมดแล้วตี 3
เออแสดงว่าตกทั่ว
ตกทั่วฟ้าอยู่
ฟ้าทั่ว เกือบ
ผมห้องแซวๆเนี่ย
ครับเกือบเบิดจังหวัด
ลัดเอาอยู่ป่าทาง
หมานบ่ห้อยต้อมสวัสดีครับหมานบ่
บ่เป็นครับบ่เป็นบ่มีหยัง
บ่เป็นบ่ได้หยังมาอยู่บ่
บ่ครับบ่
เอาไปส่งผู้ใด ส่งเจแตน ขายแพ็คคู่12,000ว่าซั่นส่งเขียงเนื้อครับเจ้าใหญ่ เบิ่งงัว12ครับพี่น้องคู่เพิ่นอยู่ไสผู้นี่ เป็นจังไดหมานบ่พอหล่นมื้อนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ่หมานเด้
ยังบ่ทันหมานบ่
แม่นเพราะว่าขายตัวนี้ผิด
ฮะ
ขายเทิกนี่ผิด
ขายผิดจังได
เอาขายเศร้าเดียวนึงเนาะ
ขาย20,000
แม่น บาทนี่มันเหลือแม่นี่หลายบาทนี่
อืม
เหลือทุนมันอยู่นี่แม่นี่9,000บาทนี่คันขายได้9,000นี่คืออยู่ตัว
นี่บ่
แม่
ไอ้ ครับ
เอาหัวหน้าทั้งทายทำไปเลยเจ้าของมันก็ซื้อให้เรากินน้ำเลยเด้อ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ว่ามันบ่ซื้อแล้วก็เต็มใจอยู่แล้วครับ
เอาอีหลีดิ
เห็นหน้าเห็นตามาเติมกาแฟให้โลดห้อยฟงก็ได้
แล้วนะ
ให้มันดีพี่น้อง
เบิ่งเฟซแล้วก็คือมีแต่เพิ่นนั่นล่ะบำรุง
ครับออกตัวดีห้อยฟง
ครับห้อยพงเราใจดี
ต้นทุน9,000บ่ตินี่
ครับต้นทุนเหลืออยู่9,000 แต่ว่าพอค่ามาให้น้ำกันนะ8,000
โอ้ยให้รอด
ครับให้รอด
เบิ่งงัว 8,000 9,000 พี่น้องเอ้ย
แม่น ตะกี้มันก็บ่ว่าแล้วราคามันเนาะ
ครับ อันนี้เป็นราคาสนามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
บ่เกี่ยวกับค่าส่งครับพี่น้อง เป็นแม่แยกลูกเนาะนี่เนาะ
แยกลูกเมื่อวานเนี่ยครับเมื่อวันศุกร์นะ
ครับ แยกลูกเมื่อวานนี่นมยัง เบ่งๆอยู่นะครับพี่น้อง
ยังนมยังตึงอยู่
ครับ มีลูกสิประมาณคิดว่าบ่เกิน2ตัวครับแม่นี่
ลูกสองครับผสมอีกก็คือลูกสาม
ลูก 2เนาะ ครับเครื่องดำ ต้นทุน 9,000 พี่น้องถ้าอยากได้น้ำพอล้นก็มาคุยกันเบิ่งครับถ้ามีค่าส่งค่าหยัง
คุยกัน
ก็คุยกันครับใกล้ๆเอาเบอร์โทรไปนะพอล้น
087
087
213
213
6597
6597
ครับผม
พ่อล้นคำตะกร้า
กล้าครับผมสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่ง นมยังบักใหญ่อยู่พี่น้องแยกลูกออกไปครับ
แมนเพราะว่าแยกลูกเมื่อวานเนี่ยครับ
บ่มีลูกแหนนมครับแข้งขายังดีอยู่เนาะพ่อเนาะ
ยังดี
ครับบ่มีตำหนิ
แข้งขา
โบดกบเครื่องออกทรงงัวงามพี่น้อง
ไว้ก็บอกว่าแล้วตะกี้ก็40,000
ครับ
50,000พอแล้วเนาะ
ครับ ลูกกินนมลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะพ่อแยกไป
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
ลูกตัวผู้แหนนมล่ะพี่น้องเพิ่นก็เลย เป็นจ้อยๆนี่พี่น้องแยกลูกออกนี่อ้วนนิดนี่พี่น้องใส่อาหารให้เป็น
ไปอัดห้ามอัดหัวอาหารแป๊บเดียว
ครับ สมใหม่นี่เป็นงัวตัวใหม่เลยนี่พี่น้อง
ตัวไม่แล้วเนาะ
ต้นทุน 9,000 พี่น้องเอ้ยเบิ่งงัวเด้อพี่น้อง 9,000 ตัวนี้ปล่อยไป 20,000 นะพ่อเนาะ
ครับ 21,000
ให้ 21,000 ให้เวียดหรือให้ไทยล่ะพ่อตัวนี้
ไทยเฮานี่ล่ะ
ให้ไทยนี่เนาะ
ครับ
เจ้าเอาไปขุนครับนี่พี่น้อง
เขาคอกขุนน่ะนี่ฮะ
คืออยู่พอทินนี่ โคมลูก ตัวแม่ครับพี่น้อง แม่สูงประมาณ135ลูกตัวแม่ครับลูกใหญ่เติบแล้วนี่พี่น้องหนาดีครับลูกตัวเมีย เปิดเท่าไหร่ครับพ่อทิน
เปิดไว้15,500
โอ้พี่น้องเอ้ยโคมละ15,500
ได้สองตัวขึ้นบ่
ครับสำหรับสายเลี้ยงในลูกตัวแม่พร้อม คุยได้อยู่จังหน่อยอยู่เนาะพ่อทิน
คุยได้จังหน่อยนึงอยู่
ครับ อ่ะเบอร์โทรนะครับ
082
082
837
837
4195
4195พ่อทินงัวงามสว่างแดนดินครับผม
มือบ่งามดอกมือนี่เอาไปตามกระแสมันนั่นล่ะ
สำหรับสายเลี้ยงนี่ผมถือว่ามันเข้าตาอยู่พ่อทินราคามันเล่าใจอยู่
ราคามัน
ราคานี่ครับสายเลี้ยงงบประหยัด
ก็ ว่าไถไป
ขอบคุณหลายๆครับพ่อทินครับฝากพี่น้องครับ พี่น้อง15,500ครับ หาซื้อน้ำคอกเขาเจ้าสิปล่อยให้พี่น้องอยู่บ่นี่รุ่นนี่15นี่ <laughs> มาเปิดเท่าใดก็ป้าอันพ่อพันธุ์ตัวนี้ เปิดไว้เท่าใดก็ 42,000ราคาห้อง ครับ ความสูงก็สิประมาณ155ประมาณนี้แหละพี่น้อง ผูแก่ๆครับ ขุนก็ได้พอพันก็ได้ครับ ตัวนี้ 42,000 เนื้อตัวดีครับพี่ดีอยู่ เป็นได้ปล่อยบ่ล่ะป้ามื้อนี้ ตัวนี้
บ่ได้ปล่อยดอก
บ่คือแล้วว่าติสวยแล้ว
เรียกเพิ่นบอกเอามาให้ห่างว่าเพิ่นบ่มา
โอ้เวียดนัดแล้วเขาบ่มา ป๋าเฮาถิ่ม
บ่เป็นหยัง
<laughs>
เอาขึ้นไปไว้
เอาไปตั้งหลัก
หลังรักไหม
ครับ ผูใหญ่ๆนี่มีแต่เวียดเท่านั้นแหล้วเนาะเขา เล่นดี ห้อยไทยก็บ่ปานใด เอามาสองหมานหนึ่งมื้อนี้
ประมาณนึง
ครับ
ตัวนี้เอากลับซะก่อน
ครับไปตั้งหลักซะก่อน
ตั้งหลักไหม
ครับครับ อ่ะ42,000ครับ
หอยเสี้ยนเสี้ยน
ของห้อยเซียน ควายงามเท่าไหร่ล่ะปะ
อ๋อสิเอา55,000แม่กับลูกนี่แม่
โอ้แม่ลูกบ่ชุดใหญ่ ลูก ใหญ่ลูก เป็นสาวแล้ว ลูกสร้าง
แม่น
สูงเท่าไหร่ป๋าได้วัดเพิ่นละไป
130
138เกือบ104โอ้แม่นี่คาราบาวครับพี่น้อง บอนม่านสมบัตินะ แม่น่ะกองกุ้งอยู่นั่น คาราบาว เจ้าเขาได้กับป๋าชุดนี้
ชุดนี้สิเอา55,000ห้อง65,000แม่มึงดูมันถือคักเนาะขายตามราคามันถือ
เจ้า55,000
แม่น
ถ้าจากตัวสิห้อง65,000
แม่น
ครับ เบอร์โทรไว้นะป๋า
ตัวราคาก็064 4283
064 4283
100
100พ่อหยังก็เหรอ
พอเนาะ
พ่อเนาเนาะครับเนาะครับผมอ่ะฝากชุดใหญ่ครับ
ขายบ่ดีมือรุ่นจังอันนั้นแล้วคือเมื่อละมันขาดทุนหลาย
ควาย เงินแสนครับพี่น้อง เบิ่งพอเฟืองเพิ่นได้หยังมาฝากพี่น้อง
เปิดไว้22เด้อ
ผู้เผือก
ผู้เผือก
อนาคตพ่อพันธุ์
ได้ 2 ปีแล้ว
ครับ2 ปีครับพี่น้อง สูงสิประมาณ130บวกนี่แหละพี่น้องตัวนี้
35ได้อยู่
135เล็บสวยครับสายเผือก ลูกพ่อใดบ่นี่
ลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วผ้าเอา เนื้อตัวสวยครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับสายเผือก
เปิดไป22ครับ
22,000
แล้วก็3ตัวนี่นี่ครับ25อีก
สายสุดใด
1 2 3ผมครับหลัง
ขออนุญาตหมุนกล้องครับ
3ตัว
ใส่1 2 3 1 2 3ใส่
นี่ครับนี่ผูกก้อนจุ่มนี่แหละนี่
ฮะ
3ตัวนี่นี่
นี่บ่
1 2 3 เนี่ยครับ
ผูกอยู่เสาหนึ่งแม่เขา
ลูกมัน
ตู้นี่หนึ่ง
แล้วก็ลูกชายอีก
แล้วก็ลูกตัวผู้
เพราะว่าชุด3เนี่ยครับ25
เท่าไหร่ก็ 25,000
ครับผม
ราคาห้องเนาะ
ครับผม
ตัวผู้อยู่นี่ตัวผู้
ตัวผู้2ครับตัวแม่หนึ่ง
ตัวผู้สองตัวแม่หนึ่งอ่ะ
สามแม่ลูกนี่แหละ
25ครับ
สามแม่ลูก25
สายเผือกนั่น22
22ครับ
เอาเบอร์โทรครับผม
087
087
255 1017ครับ
255 พอเฟืองครับผมขอบคุณครับ จัดควายงามมา แม่ลูกลูกเผือกลูกผู้หรือลูกแม่ล่ะพ่อลูกผู้ โอ้ส่งลูกงามครับ ลูกคนทั้งสองบ่ตัวนี้
บ่แม่นครับตัวนี้มาต่างหาก
โอ้แยกมา นางหน่อย ทั้งนั้นก็ลูกปู่บ่ฮะ
ลูกแม่
ตัวนั้นลูกแม่บ่ ควายงามหอยแบ่งครับพี่น้อง เขาเสียวหลายปานใดละแบ่ง
แม่ลูกว่า22,000นะครับ
ลูกตัวผู้
แม่นแม่นครับ
ลูก
จอนจะได้หมื่นกับ500
ตัวนี้10,500เป็นตะเลี่ยงครับจุดนี้ เพิ่นสมหยังมาบุนี่แบ่งอันเผือกๆนี่
สมพ่อครับ
สมโตบ่ครับ
แม่นแม่น
น่าจะลูกแรกครับ
เมื่อแต่บ่ได้ขาย
22,000ตัวนี้15,000
เมื่อคืนนี่ขายเจ็ดตัวเมื่อคืนนี่ ให้จักบาทมันเป็นจักบาท ให้จักร้อย
ให้เพิ่นเท่าใดห้อย
ให้8,000นี่ล่ะ
ตัวนี้บ่ 8,000ให้กัน ในส่วนของห้อยเวียด บ่ดูเดือดปานใดครับนัดนี้เพราะว่า ได้ข่าวว่า ติดมืออยู่เจ้าละ หลายตัวครับพี่น้อง ทั้งด้าน กักกัน สัตว์อยู่เพื่อนบ้านก็เขาก็ยังบ่ทันอนุญาตให้เอา ควายข้ามแดนได้อ่ะห้อยเวียดเฮาก็เลยเป็นซึมๆจักหน่อยครับพี่น้อง ด่านก็ยังบ่เปิดครับพี่น้อง ฝนก็แฮงมาซ้ำมาเติม สถานการณ์ช่วงนี้ก็เลยค่อนข้างจะยากลำบากครับราคางัวก็ถูกครับพี่น้อง สอบถามแล้วซื้อขายกันลำบากพร้อมโดยเฉพาะงัวเลี้ยงครับพี่น้องงัวเนื้อยังพอไปได้จักหน่อยอยู่ดอก เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ